ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
ไม่ผมผมมาผิดเองผมจะตามมาขอโทษ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซีเรียสมัน
มองไม่ทันจริงๆ
มันมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุไม่เป็นไรหรอก
เกือบแล้วไง
เฮ้ยไม่เป็นไรอย่าไม่ต้องซีเรียส
ผมว่าผิดที่มาทางตรง
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้มาหาเรื่องเลยอะไรจะมาขอโทษเฉยๆ
โอเคโอเค ได้ได้ครับ
ครับพี่
ครับครับ
ขอโทษทีนะพี่นะ
ไม่เป็นไร
เกือบแล้ว
ครับครับ
ผมผิดเอง มองไม่ทันเลยหันมองไม่ทันรีบด้วยแหละ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้มีอะไร ครับครับ